สวัสดีครับพี่น้องท่านที่เคารพครับพบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับทีมงานนิทานก้อมเฮา เอาเรื่องสนุกสนานมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง อ่าเรื่องที่จะเล่าเนี่ยก็มาจากพ่อจากแม่จากโบราณกาลพุ่นละ อ่าได้เล่าเรื่องต่อเนื่องกันมา ให้ลูกให้หลานได้ยินได้ฟังกันจน จนฮอดปัจจุบันนี่แหละพี่น้องท่านที่เคารพ แต่พ่อแต่แม่โอ้ยยาวนานมาแล้ว จนมาฮอดทีมงานเฮาก็จะมาเล่าต่อ อ่าเป็นหยังก็มาเล่าต่อว่าซั่นโอ้ย่านเรื่องมันเบิดไปย่านลืมบ่ได้จักกันเล่านี่จักสิถือบ่ถือ ถ้าหากว่าทีมงานเฮาบ่เล่าเอาไว้ครับถ้าเรื่องมันสูญหายไป ก็คือนิทานเรื่องอาคม อ่ามีจริงหรือไม่หรือเรื่องแปลงร่างเป็นแข่จังซี่นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องอาเดรัจฉานวิชาทั้งนั้นนะครับไปเรียนนำครูบาอาจารย์บ่ว่าสิเป็นเรียนหาปลามานมั่งอ่าใส่เบ็ดมานมั่งผู้ลางคนก็เลยนั่นไปเด้พี่น้อง เลยแบบนี้จะเรียน เดรัจฉานวิชาไปซะแล้วแปลงร่างเป็นงูเป็นเสือได้ สามารถเป็นช้างเป็นหมี อ่าพวก สัตว์ต่างๆนี่สามารถแปลงร่างได้ อันเรียกว่าเดรัจฉานวิชา นี่แหละจะมีจริงหรือไม่เฮ้ามานิทานเรา ประกอบภาพให้พี่น้องได้ฟังกัน เริ่มต้นที่หมู่บ้านหนึ่งแหละมาเนี่ยเอาในการทำมาหากินเนาะ หลังจากไปล่าเนื้อมาบ่ได้ก็เอาไปกับลงหนองลงบึง หาปูหาปลามาอยู่มากินกันนะครับแต่คนนี่ ขันเมี่ยงพ่อมันบ่บ่มีอ๋อเมี่ยงพ้นมันบ่มีมีแต่เมืองพ่อ มันเป็นอย่างสั้น อันใดตัวน้อยเพิ่นจักได้ตัวใหญ่เป็นอย่างสั้นเด้พี่น้อง อ่าได้ตัวซ้ำใดซ้ำหนึ่งแล้วก็อยากได้ใหญ่กว่าเก่า มันพ่อบ่เป็น นี่ล่ะคนเฮากันทำมาหากินครอบครัวหนึ่ง ก็ออกทำมาหากินแล้วครับ เออแล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งก็มามาพ้อกันพอดี กันมาพ้อกันก็ส่วนกันไปหากินหนองบัวแดงนี่แหละว่าซั่นว่าบึงนี่เคยเฮาทำมาหากินมาเนี่ย พากันผู้หนึงก็ได้วิ่ง ไปสอน อ่าซุมผู้หญิงกันซุมผู้ชายก็ได้แห ก็ตึกไปนะครับปลาบ่อนก็ตึกงมไปได้แน่บ่ได้แน่ไปซั่นแล้ว อ้างที่ก็ได้ปลาคอตัวใหญ่อ่ากันได้ซ้ำนั่นก็บ่พออยู่พอกินกันละ กันบ่พออยู่พอกินเอ้าหาวิธี สิให้มันได้หลายกว่าเก่าไปซั่นนะนั่นคือว่าคนมันพอเพียงบ่เป็น ทั้งบ่เมียก็เว้าขึ้นมาเอ้ยคันหากินซ้ำนี่มันสิพอกินบ่พอว่า เฮ้ยพ่อใหญ่หนึ่งคุมวัดเราสอนวิชาหาป่าหมานว่าซั่น
อ้ายทิดอ้ายทิด เจ้าอยากหาปลาหมานบ่
ฮ้วย ก็อยากหาหมานอยู่แหล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะ
มีพ่อใหญ่หนึ่งเลาหา เลามีวิชาหาปลาหมาน เจ้าไปหาเลาโลด
เพราะว่าซ้ำนั่นน่ะผู้ ยิ่งกันยิ่งก็ได้ยินว่าเออแม่นอีหลีเพราะว่า ว่านํกันไป ทางผู้ชายได้ยินแล้วมันแม่นอีหลีบ่ท่านพิจารณาเบิ่งแล้ว ก็เลยพากันไปเรียน นำพ่อใหญ่จานละคุมวัด พอไปเรียนปั๊บบ่เรียนแต่วิชาหาปลาหมานซะแล้วบัดนี้ เออเรียนไปหลายกว่านั้นหลายกว่านั้นคือหยังครับเดรัจฉานวิชา เดรัจฉานวิชานี่ทั้งอาจารย์ทั้งพ่อใหญ่เพิ่นบอกพ่อใหญ่จานบอกว่า เออเอาไว้ซอยเหลือย่ามขับขัน ย่ามตัวเองเดือดร้อน บ่อนว่าได้แล้วที่ไปลองวิชาอาคมที่ไปทดสอบทดลองบ่ได้ อันนั้นมันผิดคู่ผิดบาว่าซั่น เพิ่นบอกเท่านั้นก็ลูกศิษย์ก็ได้มาแล้วก็เอาทิศสมพรนี่คือกันนี้ ได้มามือรุ่นกับผ้าเมียละไปละ อ่าตึกป่าคือเก่านี่ล่ะกันตึกได้บ่บ่ได้ปานใดที่เนี่ย ป่ามันก็เบิดไปนอกคนก็กินไปน้ำซุมื้อที่เนี่ย ก็เลยเว้ากับเมียขึ้นมาดิบัดนี้ อยากได้ตัวใหญ่กว่านี้บ่เพราะว่าอีกเด้เพิ่นฮ้อนวิชาวันต่อไปเรียนมาแล้วก็ได้ ผู้เมียว่าเอา มาหาปลามันก็สิอยากได้ตัวใหญ่ตัวว่าซั่นว่าเอาจังซี่เอาจังซี่เพิ่นว่าที่สมพรว่า อย่าเว้าสู่คนฟังเด้อ ข่อยสิแปลงร่างเป็นแข่ ลงไปคาบเอาปลาตัวใหญ่ๆมาให้เจ้า แต่ว่าคันข่อยคาบปลามาแล้วนั่น เจ้าอย่าลืมเอาแส้ตีข่อยเด้อนั่นแส้ว่างอยู่นั่นว่าซั่นบอกเมีย เจ้าเมียได้ฟังเลยก็บอกว่าเอ้ยบ่เป็นหยังดอกข่อยจื้อได้หมดนั่นล่ะ นั่งคุบเข่าลงปั๊บ ย่องย่อประนมมือขึ้นเพิ่นก็ที่บนวิชาเพิ่นตัวเนาะ เออ ไปคาบเอาปลาตัวนี้ขึ้นมาเลยวันนี้ คาบได้ขึ้นมาปึ๊บโผล่ขึ้นมาบัด ผมเมียเห็นก็
แข่ใหญ่
ขลาดแลนนี้จะมันย่านคักสะบัดนี่เอ้ย
แข่ใหญ่
ลืมเอาไม้ตีผัวทั้งผู้ผัวเป็นแค่อ้าปากขึ้นได้หางตีน้ำตามตามแล่นไปไกลเติบ ได้สติก็กลับขึ้นมาสละบัดอุ้ยตายผัวคือบอกเอาแส่เขียนแค่ตีว่าซั่น เลยบ่ได้ตีผัวพี่น้องเอ้ยเนี่ย แต่ละมื้อมานั่งไห้ ซึมเศร้าน้ำผัวอยู่นี่ล่ะ
นั่งใจลอยคอยอ้ายกลับมา คิดถึงสัญญา ขึ้นมาใกล้อยากร้องไห้ เห็นฝนที่โปรยจากฟ้าเหมือนน้ำตากลอยนั่งร้องไห้ ที่จากลอยไป นานแล้วบ่หัน
ความลืนครูบาอาจารย์ ร่างก็กลายเป็นแข่ขึ้นมาแล้วเมียก็บ่ตี แต่ละมือก็ได้มานั่งไห้อยู่นี่ละไห้อื้อซึอึมซึมน้ำตาเกือบสิบ่มีไหลพุ่นแล้วล่ะ
ไอ้ทิดพร
บังเอิญพ่อใหญ่จันเราเกิดจังไดบูมีจิตสังหรณ์แบบใดบูฮีเนี่ย ออกฮ้อนออกร่นบ่เป็นตะอยู่ใกล้ๆวันพระเท่าใดใส่สุดขาวแล้วแล้วก็สิมาจำวัดของเรานั่นล่ะ ย่างไปทางวัดป่าแล้วบ่เห็นผู้หญิงคนนี้นั่งห้องไห้อยู่ จักว่าไห้อีหยังเราได้ความคิดเมตตาผู้เฒ่าเนาะ แว่เขามาถามมา อีหลาอีหลา มึงเป็นหยังค่อยมาห้องมาไห้อยู่นี่ซั่นโอ้ยไห้นำผัวฉันดอกว่าซั่น เอาผัวไปไสล่ะ ผัวฉันก็อยู่นี่แหละ อืมผัวฉันบ่ให้บอกคนบ่ให้เว้าว่าว่าจังไดก็บ่ให้เว้าสู่คนฟังซั่น เอ้า พ่อใหญ่เราก็สงสัยบ่โว้มันสิมาสิฮู้จักเรื่องแล้วว่าซั่น พอได้เหตุผลแล้วก็เลยเว้า ว่าอยากกินปลาตัวใหญ่ผัวเลยแปลงร่างเป็นแข่ ผัวแม่นไผว่าซั่นพ่อใหญ่ถามว่า กะทิศสมพรนั่นเด้อโอ้ย มันเป็นร่างสังหรณ์อยู่บ่เศร้าโอ้อ้ายนี่มันจะไปเป็นคนลืนความแท้ว่าซั่น ว่าบ่ให้แปลงร่างแนวจังซี่ให้ไม่ซอยเวลาขับขันตัวเองค่อยเฮ็ด บ่ให้มามาแปลงร่างหาปูหาปลา เพราะเหตุนี้เองว่าซั่น ทางผู้เมียว่าซอยฉันอีกแน่พ่อใหญ่ว่าซั่น ด้วยความจิตเมตตาของพ่อใหญ่จันทร์ เล่าว่าเอา ลองเบิ่งถ้าบุญวาสนาที่สมพรมีอยู่นั่น ก็จะได้กลับกลายมาเป็นคนอีกคือเก่าเด้ว่าซั่น คันหาบุญวาสนาบ่มีสิได้เป็นคนก็สิร่างเป็นแข่จังซี่ตลอดไปว่าซั่น เพราะว่าฉะนั้นเราก็ประนมมือบริกรรม อ่าได้ศีลที่ ทำไว้โดยนึกถึงครูบาอาจารย์ อ่าที่ประสิทธิ์ประสาทมาว่าวิธีแก้คือจังซี่ คือมีวิชาก็จะมีทางแก้ได้พี่น้อง อ่า พ่อว่าแล้วเรียกวิญญาณมา พ่อเท่านั้น แค่มันอยู่บ่ได้พ่อจิตวิญญาณถูก คาถามนต์ของอาจารย์เรียก ลอยเข้ามาเลยถามนางคนนั้นว่านี่แม่นบ่แม่นแข่ตัวนี้บ่ นางคนนั้นบอกว่าแม่นเออคันแม่นคันเอาไม้แส่น้ำอาจารย์ตีนี่น้ำพ่อใหญ่ตีนี่ ถ้าหากว่าตีแล้วแข่ขึ้นเป็นคนก็จังสิแม่นเด้ คันแข่บ่ขึ้นเป็นคนแสดงว่าทิศสมพรบ่มีโอกาสกลับเป็นมนุษย์อีกว่าซั่น เพราะว่าซั่นนั้นพ่อใหญ่ก็เลยเอาไม้เนี่ย ตีที่หัวแข่นั่นกลับล่างเป็นคน ผัดขึ้นมาผัดเป็นจงโกะใส่เหี้ย ผัดพอเที่ยงแล้วอ่ะ คนที่ไปอยู่น้ำแข่เนาะมีสายเลือดสัตว์เขาอยู่ในร่างกายแล้วเป็นฝูงแข่แล้ว ขึ้นมาว่าเป็นคน ผู้ทางเป็นเมียก็เลยว่าอ้าวท่านลงท่านตา เหตุจังไดเราจะขึ้นสภาพเดิมโอ้มันมีวิธีแก้อยู่ตัวพ่อใหญ่เราบอก แก้แนวใดว่าสั่น ให้ผู้เมียนี่จื้อไว้คนถามก็บ่ให้ปากบ่ให้เว้านำ ไปหาหากพังขี้ โดยตนเอง เมื่อหาแล้วก็ไปต้มสู่ผัวกินทุกมื้อทุกมื้อไป จนกว่าสิเป็นหายเป็นปกติว่าซั่นนี่ล่ะมันเป็นเพราะเหตุนี้ล่ะ จึงบ่อยากให้ลูกให้หลานนี่ร่ำเรียนวิชา เดรัจฉานวิชานี่มันบ่มี ทางคำว่าสิกลับขึ้นได้ในซุมื้อนี่บ่ว่าครูบาอาจารย์บ่มีแล้ว เรื่องนี้สิเป็นจริงหรือไม่ให้วิจารณญาณเบิ่งเด้อ คติบอกไว้ว่า ลื่นครูบาอาจารย์ มันได้รับความลำบาก เช่นนี้ เมานิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ลื่นครูลื่นบาบ่เป็นสิ่งดีลื่นพ่อลื่นแม่ก็คือกัน ก็บ่เป็นสิ่งที่ดีพ่อแม่บอกสอนอีหยังให้จื้อเอา อย่าไปเครียดอย่าไปเฮ็ดหน้างอว่าบ่ให้ขี่รถกลางค่ำกลางคืนยามฝนตกก็อย่าไปขี่ เพิ่นว่า บ่ฟังความพ่อความแม่ผีแก่เข้าหมอละโลกพี่น้องเอาพบพ้อกันไหมในโอกาสหน้านิทานเล่าเรื่อง แข่มื้อนี้ขออำลาพาจากกับทีมงานเฮาสวัสดีครับ
สัญญาได้บ่ล่ะ ว่าเจ้าสิบ่เว้าสู่ผู้ใดฟัง
ได้ ข้อยสัญญา
แต่เจ้าอย่าย้านข้อยเดะ
หือ จั่งใดข้อยสิย้าน ข้อยรู้จักว่าเจ้าอยู่แหม
คันข้อยเป็นแข่ขึ้นมาเจ้าอย่าลืมเอา แส้นี่ตีข้อยสามเทื่อข้อยสิกลายเป็นคนคือเก่า
นั่งใจลอยคอยอ้ายกลับมา คิดถึงสัญญา ขึ้นมาใกล้อยากร้องไห้ เห็นฝนที่โปรยจากฟ้าเหมือนน้ำตากลอยนั่งร้องไห้ ที่จากลอยไป นานแล้วบ่หัน น้อง คอยอ้ายอ้ายรู้บ้างไหม ตัวพี่อยู่ไหน รู้ไหมก็ยังรักมัน น้องผิดพลั้งไป อภัยเถิดนะโปรดได้กลับมาคอยรอทุกวันเชื่อใจน้องนั้นรักมัน เราสอง น้องมาคอยอ้ายด้วยใจอาวรณ์ทุกวันทอดทอนบ่สุขเลยน้อง ทุกวันทุกคืนน้องหนาวกายรออ้ายนั้นมาเคียงครองหัวใจของน้องมอบให้แต่ใจ นั่งใจลอยคอยอ้ายกลับมา ทุกวันเวลา สัญญาของน้องกับอ้าย จะนานแค่ไหน จะรอจะกี่พศ บ่เปลี่ยนใจ บ่มีผู้ใด มีอ้ายคนเดียว น้องมาคอยอ้ายด้วยใจอาวรณ์ทุกวันทอดทอนบ่สุขเลยน้อง ทุกวันทุกคืนน้องหนาวกายรออ้ายนั้นมาเคียงครองหัวใจของน้องมอบให้แต่ใจ นั่งใจลอยคอยอ้ายกลับมา ทุกวันเวลา สัญญาของน้องกับอ้าย จะนานแค่ไหน จะรอจะกี่พศ บ่เปลี่ยนใจ บ่มีผู้ใด มีอ้าย คนเดียว
โอ้สิไปหาปลาไสนั่น
น้องน้องบัวแดงหมดแล้ว
ฮะ โอ้ข้อยสิไปคือกันนี่ล่ะ
ไปกันไปต้องกันกันไปพุ่นละ
ไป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 
ไปบ่ได้
โอ้
มัน
โอ้
โอ้ยถอดเกิบจ้ะ
เอาถอดก็ถอดเอาถอดไป
โอ้ ย
เปียงคือติดตมจะบัดนี้
ไปไปไป
อ้ำมาจกเกิบไปอ้ำ
แม่
ไป
ถอดรถ